ไม่ทรงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อในค่ะเนาะเฮาค่ะเตออนมาเหลตีก้องหลงตีเว้งน้ำลันในค่ะวันนี้นะคะโมจะพามาเที่ยววัดหลง ก้องหลงตีน้ำลันในที่น้ำลันนะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดนะวัดหนึ่งในน้ำลันเลยนะคะ ถ้าหากว่ามาเที่ยวก็คือจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ วัดนี้ ทั้งเก่าแล้วก็สวยมากค่ะ ย่ำเหลียวเฮาค่ะมามีไว้อยู่ที่วัดหมุล่าก้องหลงในน้ำลันนะคะเนาะยอก็ที่วัดอันแน่ๆแต่เป็นวัดอันเก่าแก่อันนึงในน้ำลันนะคะอ๋อยอก็ตีในตั้งหลังในตั้งหลังวัดในซัมเตมีมหาเมียดมุนีนี่ค่ะ จำมาได้ค่ะเนาะว่าเตเป็นจังหือไหน วัดในเตอยู่ในกลางเว้งน้ำลันนะคะอ๋อวัดนี้นะคะจะอยู่กลางเมืองของน้ำลันเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะพาขึ้นไปดูบนวัดนะคะ เขาค่ะได้ออนเมื่อด้วยเหนือเกี้ยงหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในวัดค่ะ นี่ก็จะเป็นในวัดนะคะ ตอนนี้ก็ไฟดับนะคะ เราก็เลยไม่ได้ดูข้างในนะคะ จะดูมืดนิดนึงค่ะ เมื่อเร็วไฟหมดไว้นะคะเนาะ ยก็ได้หันในวัดในรับเสียงนิดนึงค่ะ ก็ค่ะเดี๋ยวอันกัดด้วยข้างในเลยค่ะ ข้างในจะทาสีไว้เป็นสีเขียวนะคะ ผนังจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของเจ้าอาวาสที่นี่ค่ะ มืดตื้อเลย ข้างในมืดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายดีๆเลย เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาถ่าย เราโมจะพาไปดูข้างล่างค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในวัดลึกลับสิ่งเลยค่ะเนาะ ไฟหมดแฮก็อำไรป้อลิงนี้ค่ะ เขาค่ะเดี๋ยวออนก่อนเลยตั้งใจเลยค่ะ สังเกตได้นะคะว่าวัดถ้าเป็นวัดเก่าแก่นะคะ ก็จะมีเสาเต็มไปหมดเลยนะคะ เตเตหันว่าเพราะว่าเป็นวัดเก่าใช่ไหมคะเนาะเตหันว่ามีเสานำนำจอมกลางจ้องเนี่ยค่ะ แล้วก็โบจะพาไปดูทางด้านนี้นะคะ ก็คือน้ำลันที่เขาเรียกชื่อน้ำลันนะตอนนี้นะคะ ตั้งในนะคะเนาะแต่เป็นตีน้ำลันนะคะ ค่ะค่ะมันก็ด้วยจอมกันค่ะ มีคนอาบน้ำ มีคนอาบน้ำ โอเคที่นี่นะคะเคยมาแล้วนะคะกับพี่อันแน่แล้วก็น้องแป้งมาเคยมาด้วยกันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าน้ำรันนะคะ ก่อนที่ยังไม่เกิดเป็นก่อนที่ยังไม่มีเมืองมาตั้งเมืองที่นี่ยังไม่เรียกว่าน้ำรันนะคะ ก็จะมีน้ำฝุดออกมาจากใต้ดินนะคะ แล้วก็ไปใต้ดินแล้วก็มาฝุดตรงนี้ แล้วก็อีกหลายๆที่ก็เลยเรียกว่าน้ำลันค่ะ อ๋อค่ะที่ในค่ะเนาะได้เป็นน้ำลันนะคะอันเบิ่นย้อนเบอร์ว่าน้ำอันในเสจังไรห้องกึกป้ามาว่าน้ำลันนะคะอ๋อ ตรงป้ายนี้จะเขียนไว้ว่าน้ำลันนะคะ ที่นี่คือแหล่งกำเนิดของน้ำลันนะคะ และที่ในขณะที่เป็นที่น้ำมันน้ำมันลันกว่าไตลินจะก็ฟุดออกมานะคะแล้วก็ตั้งในในเตอำเข้าไรนะคะเนาะถ้าเป็นข้างในนี้จะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาล็อกกุญแจไว้ค่ะ ตีในค่ะเนาะแต่เป็นตาน้ำตีก้นใจอาบนะคะผู้ยิ่งเต็มอาบไรนะคะเนาะเพราะว่าผู้ยิ่งอาบในน้ำเตแห้งนะคะที่นี่นะคะจะเป็นท่าน้ำสำหรับผู้ผู้ชายอาบนะคะ ถ้าหากว่าผู้หญิงมาอาบน้ำก็จะแห้งไปเลยนะคะ เขาก็เลยจะมีที่ผู้หญิงอาบไว้ทางด้านโน้นค่ะ ตีนั่งยิ้มอาบแต่เตมีตั้งปุ่นนะคะเนาะ ส่วนแถวแถวนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัววัดนะคะที่ในเป็นสึงไฟในวัดค่ะ ทางด้านนี้คือจะเป็นมหาเมียดมุนีจำลองจากมันดาเลย์นะคะ แล้วก็จะมีเจดีย์ไว้ตรงลานนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเจดีย์ไว้ตั้งในเลยค่ะเนาะ เอ่อตั้งบนซ้ำแต่เป็นมหาเมียดมุนีอันเอาเยี่ยงเอาตีมันตะเลนะคะ ธงชาติที่อยู่ข้างบนนะคะ จะเป็นธงชาติศาสนานะคะ แล้วก็ที่นี่จะเขียนด้านบนจะเขียนไว้ภาษาพม่าเรียกว่า มหาเมียดมุนีพญาจีนำลันเมียวนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่าพระล่าหลงมหาเมียดมุนีเว้งน้ำลันนะคะ แปลว่ามหาเมียดมุนีในจังในน้ำลันค่ะ นี่อำไลตื้อแคบตินเข้าในจ้องพลานะคะ นี่คือห้ามใส่รองเท้าเข้าไปในนี้นะคะ จริงเวลานี้เขาก็จะปิดไว้นะคะ ให้กราบไหว้เวลาตอนกี่โมงหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือสี่โมงเย็น หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ที่ในค่ะเนาะเดปันไว้หกโมงเช้าต่อไปถึงสี่โมงกลางค่ำเลยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกนะคะ เมื่อเร็วฝนตกนะคะ เขาค่ะเอาอันมาแหล่ในซ้ำเสื้อในนะคะเนาะกำปานำมันเปิ้นมาป้อพรีเวดดิ้งเนี่ยจะเป็นซ้อมในจ้องหลงแหยก็ซ้อมลอย ติ้งลอยเต้งลอยลอยตึ้ง ยก็ลอยจ้างนะคะเนาะ กำปานำแต่ก็เขียนง่ายๆในเวียงแต่เดี๋ยวมาป้อดีนะคะ ส่วนมากถ้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะจะเป็นที่นี่นะคะ เขาจะจัดสวนไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกหนาวมาก <laughs> ตอนนี้เวลากี่โมง ห้าโมงเย็น ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าเรามาเจอฝนพอดี กลับไปไม่ได้ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน แต่ว่าตอนนี้คือเราไปในสวนไม่ได้นะคะ หนาว มาเจอฝน มาเลี้ยวเข้ามาก่อนให้สวนไรนะคะเนาะมาเนี่ยฝนยาก่อนลมแห้งๆจัดเต็มเลยค่ะ กลับบ้านไม่ได้แล้ว กัดกัดบอกกัด ตอนนี้นะคะก็คือฝนตกแล้วก็ลมหนาวมากนะคะ จริงๆช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เจอฝนตกก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวในสวนค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทัวร์วัดนะคะ เอ่อ Moe Lashio ฝนตกไว้นะคะเนาะกัดก็กัดเยาก็ล่มก็ล่มนะคะเยาก็อ่ำไลออนแหลในสวนนะคะข้องปันใหญ่น้ำค่ะเนาะต่างบอกว่ามาเดี๋ยวออนมาแหลในสวนนะคะ แล้วก็โมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ยินชมใหญ่ๆนำๆที่ปันแห้ง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ